วีลแชร์ไฟฟ้า Synergy รุ่น Smart-Z ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง ผู้สูงอายุสามารถเคลื่อนที่อย่างมีอิสระได้ด้วยตัวเอง โดยใช้ระบบไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่มีความจุ สิบสอง แอมป์ ชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สามารถใช้งานได้ไกลถึง สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร มอเตอร์ของวีลแชร์มีกำลัง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สามารถขับขึ้นทางลาดชันได้สบาย มาพร้อมระบบเบรกไฟฟ้าในตัว เมื่อผู้ใช้งานปล่อยมือจากจอยสติ๊ก วีลแชร์จะหยุดโดยอัตโนมัติแม้บนทางลาดชัน โครงสร้างวีลแชร์ทำจากเหล็กคาร์บอนสตีล แข็งแรง ทนทาน รับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ที่นั่งออกแบบให้มีขนาดกว้างถึง ห้าสิบ เซนติเมตร คนรูปร่างใหญ่นั่งได้สบาย ส่วนล้อเป็นล้อแม็กลายใหม่ วิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิว เช่น พื้นขรุขระ หรือพื้นหญ้า บังคับทิศทางด้วยจอยสติ๊ก คันโยกหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ตีวงเลี้ยวได้แคบ มีปุ่มปรับเพิ่มลดระดับความเร็วได้ ห้า ระดับ และมีปุ่มแตรสำหรับส่งเสียงฉุกเฉิน การพับเก็บก็ง่าย เพียงถอดแบตเตอรี่ออก เก็บที่วางเท้าขึ้น จากนั้นดึงที่นั่งขึ้น แล้วพับวีลแชร์เข้าหากัน สุดท้ายนำพนักพิงหลังลง สามารถนำขึ้นท้ายรถยนต์คันเล็กได้ พกพาสะดวก